สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ ยูทูบ ทุกคนนะคะ วันนี้คุณยายมีข่าวด่วนมากๆค่ะ ที่จะมาแจ้งให้พวกเราทราบเกี่ยวกับ YouTube นะคะ ตอนนี้เขาเพิ่มกฎขึ้นมาอีกหนึ่งข้อแล้วนะคะ หมาดๆเลยค่ะ คุณยายก็เจอกฎข้อนี้ไปแล้วค่ะ กฎข้อที่เพิ่มขึ้นมานะคะ เป็นข้อที่สาม จากเดิมก็ข้อหนึ่งคุณต้องมีผู้ติดตามไม่ต่ำกว่าพันคน แล้วก็มีชั่วโมงไม่ต่ำกว่า สี่พัน ชั่วโมงนะคะ ทีนี้กฎข้อที่สาม เป็นกฎว่าคุณจะต้องทำคลิปที่ไม่ผิด กฎชุมชนค่ะ อันนี้ กฎชุมชนก็ที่เรารู้กันนะคะ พวกทำคลิปก็คงเข้าไปดูแล้วว่า กฎชุมชนก็คือคลิปต้องไม่มีเนื้อหาที่ อันนี้เป็นอันเดิมนะคะ ที่เกี่ยวกับความขยะแขยง มีเลือดเห็นเลือด หรือเป็นภาพลามกอนาจารนะคะ คำพูดหยาบคาย การแกล้งเด็กให้ร้องไห้ให้เจ็บก็ไม่ได้ นะคะ เนื้อหาที่แสดงความทารุณนะคะ โหดร้ายการเมือง สินค้า อันนี้น่าจะเพิ่มเติมนะคะ ห้ามเอาเรื่องสินค้าควบคุมมาทำคลิปนะคะ พวกแอลกอฮอล์ พวกบัตรเครดิตต่างๆ ห้ามมาพูด เพราะมันเป็นการอาจจะเป็นโฆษณานะคะ พูดเรื่องอาวุธก็ไม่ได้ เรื่องสัตว์สงวนที่สัตว์ที่จะสูญพันธุ์อย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะ ทีนี้พวกบุหรี่การพนัน แล้วก็อีกอันนึงนะคะ เพิ่มขึ้นมาหมาดๆ อันนี้คุณยายก็เจอแล้วค่ะ <coughs> คุณยายเห็นเพื่อน ทำสมุนไพรให้ภรรยาซึ่งเป็นโควิดรับประทานนะคะ แล้วมันก็หายค่ะ เพื่อน ผู้หญิงกำลังเป็นร่อแร่เลย คุณยายก็เห็นว่าดี คุณยายก็เลยเอาคลิปนั้นมาลงนะคะ ปรากฏว่าลงไม่ถึงสองชั่วโมง YouTube ก็มีหนังสือมาบอกว่าคุณผิดกฎของชุมชน ก็เลย อุทธรณ์ขอลบออกนะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ทีนี้มาดูกฎซึ่งมันเป็นข้อใหม่ๆ ซึ่งเรา ไม่ ไม่เคยเห็นนะคะ อย่าง คลิปที่เป็นสแปม สแปมก็อาจจะเหมือนกับพวกสแกมเมอร์นะคะ คลิปหลอกลวง กลโกง ซ้ำๆซ้อนๆก็ไม่ได้นะคะ อย่างเช่นถ่ายอันเดิมเนี่ย ถ่ายแล้วถ่ายอีก ซ้ำไปซ้ำมา บางคนนี่ คลิปถ่ายไปเอ่อเป็นเวลา สิบห้า นาทีแล้วก็ ซ้ำคืนมาอีก เขาเรียกว่าเอาย้อนคืนมาบันทึกย้อนอีกหนึ่งรอบสองรอบเพื่อให้มันเยอะเป็น สามสิบ นาทีเป็น สี่สิบห้า นาที อันนี้ก็ไม่ได้ ทีนี้ คลิปที่มีเนื้อหามากเกินไปก็ไม่ได้นะคะ อย่างเช่น ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งซึ่งเราเอามา ทำยาวเกินไปอย่างเช่นขบวนพาเหรดหรือขบวนนางสงกรานต์สมมตินะคะ ถ่ายตั้งแต่หัวบ้านจดท้ายบ้านหรือเป็นวงรอบหมู่บ้านเลยเนี่ยใช้เวลาตั้งเท่าไหร่ตั้ง สามสี่ ชั่วโมงนี้ก็มันเนื้อหาเยอะเกินไปค่ะ นะอันนี้ก็แล้วอีกอันนึงเนื้อหาไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะไม่มีจุดมุ่งหมายนะคะอันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายมาอาจจะเป็นถ่ายเสียง ของธรรมชาตินะคะเสียงน้ำไหลเสียงนกร้องเสียงจิ้งหรีดพวกนั้นนะคะ ถือว่ามันไม่มีความหมายอะไรชัดเจนเขาอาจจะมองว่าเป็นการถ่าย คลิปซึ่งมีเจตนาที่จะไปปั่นชั่วโมงประมาณนั้นทีนี้การการคอมเมนต์กันนะคะก็ มีเพิ่มขึ้นมาด้วยห้ามบอกใบ้กันนะด้วยประการใดๆว่าให้ฝ่ายหนึ่งรู้ว่าต้องมากดตอบนะกดฉันกดไปแล้วนะคนว่างมากดตอบฉันนะอะไรประมาณนี้ไม่ได้ห้ามมีซิกแนลกันนะคะ แล้วก็ คอมเมนต์ คำว่าคอมเมนต์ไม่ใช่การคุยกัน ห้ามคอมเมนต์เยอะเกินไปซึ่งคุณยายก็เคยคอมเมนต์ให้ เพื่อนคนหนึ่งนะคะเยอะมากเหมือนกับเรื่องส่วนตัวนะคะเหมือนกับเรื่องครอบครัวเรื่องลูกหลานคุณยายก็คงจะต้องไปลบออกนะคะทีนี้ห้ามเอาเนื้อหาคนอื่นมาสตรีมสดนะคะ อ่าอย่า เปิดคลิปวนไปวนมา อันนี้ก็พูดไปแล้ว อย่าอ้างว่าตนเองเป็นคนอื่น หรือเอาชื่อคนอื่นมาแอบอ้าง อย่า ปิดลิงก์ใต้คลิปเพื่อให้คนกดลิงก์นั้นไปยังเว็บอื่นอาจจะเป็นเว็บการพนันหรือเว็บอะไรก็ได้เว็บโป๊เว็บ สุราเว็บปาร์ตี้อะไรซึ่งมันไม่ดีนะคะเขาห้ามไม่ให้เอาลิงก์มาวาง ทีนี้ พวกที่มีนโยบาย ทำคลิปวิดีโอเพื่อ เชิญชวนลุ้นให้คนเห็นคลิปนั้นแล้วก็ตามไปดูคลิปต่างๆ ที่เป็นการค้าขายอย่างเช่น ในร้านถึงเวลาสามโมงเขาจะมาเปิดคลิปสตรีมสดขายเสื้อผ้าหรือผ้านะคะแล้วเขาก็ จะมีวิดีโอออกทุก เพื่อเอาชั่วโมงนะคะ ออกทุกวันทุกวันโดยการที่ไม่มีคนพูดนะคะตั้งวิดีโอกับพวกเสื้อผ้านิ่งๆเฉยๆแล้วก็รันไปเป็นเวลาสักประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็เอาคลิปนั้นมาลงแบบนั้นก็ไม่ได้ค่ะ ก็คือต้องมีคนพูดนะคะ ตั้งคลิปเอาไว้ให้ให้เห็นฝนตก ฝนตก อย่างนั้นแหละ ตลอดเป็นเวลาสามสิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมง แล้วก็เอาคลิปมาลงโดยไม่มีคำพูดไม่มี เขาเรียกว่าคอนเทนต์อะไรที่มันสำคัญไม่มีเลยมีแต่ สายน้ำมีแต่เสียงฝนมีแต่เสียงนกร้องอันไม่ได้ค่ะ แล้วก็ ก็ประมาณนี้ค่ะที่คุณยายเอารีบเอามาพูดให้ฟัง อันนี้เราต้องไปดูอีกนะคะอยู่ในเว็บ ออยู่ใน คลิป ขึ้นหัวข้อว่ากฎใหม่สร้างรายได้ YouTube อัปเดตล่าสุด สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะอยากให้เพื่อนๆเข้าไปเปิดฟังเพื่อให้กระจ่างนะคะเขาจะละเอียดมากอันนี้เป็นเพียงคุณยายมาสื่อสารให้ทุกคนได้ได้รีบนะคะได้เราจะได้เข้าใจแล้วก็ปฏิบัติให้ถูกนะคะ ถ้าเคยปฏิบัติไปแล้วเคยพูดเคยคอมเมนต์ไปแล้วเราก็ไปเปิดย้อนคืนในบ้านของเราแล้วก็ มันก็ไป สมมติว่าคอมเมนต์เราเนี่ยที่คอมเมนต์คนอื่นเนี่ยเราลบได้นะคะเราก็ไปลบคำพูดเหล่านั้นออกก็ยังจะทันนะคะแต่ของคุณยายนี้มัน มันก็อาจจะมีบ้างนะแต่ก็ไม่เยอะนะคะ ทีนี้เราก็ไปดูให้ชื่ออีกครั้งหนึ่งนะคะกฎใหม่สร้างรายได้ YouTube อัปเดตล่าสุด สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะคุณยายมาแจ้งให้ทราบแค่นี้นะคะเพราะเป็นห่วงเพื่อนๆทุกคนค่ะเห็นทุกคนทำ YouTube บางคนยังไม่รู้เลยว่ากฎเกณฑ์เขาอันเก่าเป็นยังไงก็ยังไม่รู้เหมือนคุณยายทำนั่นแหละค่ะอพอเขาบอกมาว่าคุณยังไม่ได้สร้างรายได้นะแต่คุณผ่านเกณฑ์แล้วคุณยายก็ต้อง เพิ่งมารู้นะคะก็ต้องทำตามเขาเพราะฉะนั้น สิ่งที่มันผิดกฎนี้เรายิ่งควรจะรู้เอาไว้ให้มากที่สุดนะเพราะฉะนั้นใครที่ทำคลิปวิดีโอนี้ต้องเร่งมือเลยค่ะเพราะว่าในแต่ละปีเนี่ยเขาจะ เพิ่มกฎเข้ามาให้มันยุ่งยากขึ้นให้มันทำยากขึ้นนะคะมีกฎที่ละเอียดขึ้นเพราะฉะนั้น คนไหนที่กำลังทำคุณยายก็อยากให้ ตั้งใจทำให้ให้ดีๆให้มันผ่าน กฎนี้ก็คงจะไปถึงปลายปีนี้ค่ะ พอไปถึงปลายปีต้นปีเขาก็ตั้งตั้งกฎใหม่ขึ้นมาอีกนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปเราก็ควรจะเร่งนะเร่งลงคลิป เร่งทำเนื้อหาให้ถูกต้องแล้วก็ เร่งลงคลิปการเร่งลงคลิปนี่ก็เป็นการทำให้คนได้ดูเยอะชั่วโมงมันก็จะเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆทุกคนในที่ทำ ยูทูบ นะคะ คุณยายก็เป็นห่วงเท่านี้นะคะ เพราะว่าเวลามันหมดแบตก็หมดพอดีค่ะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ